โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แล้วรถเกลไปไหนอะทุกคนรถสี่อะ หรืองั้นลบไปหรือไง อันนี้มันเป็นที่แข่งรถเหรอ
ถึงแล้วเนี่ย
มามาลงมา
ลงทำไม
ลงมาแล้ว
อ่ะ
มาหน้าสภาสิ
หนูถึงแล้วเนี่ย
มามา นายกครับ เขตไอ้ปลาฉลามสีชมพูครับบุญทิ้ง
แม่เอาจนได้นะเอาจนได้จริงๆนะ
เขตให้น้อง เลขอะไรครับบุญทิ้ง
สักครู่ครับใจเย็นนะ
พี่ซื้อให้หนูเหรอ
สี่เนาะ
หืม
ซื้อให้หนูเหรอ
ใช่ อ๋อห้าแสนห้ารวมเทรดใช่ไหมเองเลขอะไรหนุ่ม
เลขหนึ่งสามเจ็ดพี่ชาย
นี่ครับเข้าแมป
เข้าครับพี่ชาย
อันนี้ให้มิเกลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณนะ หนึ่งได้ครับ
อ่ะเอาตัวไหมมิเกลลองใส่หน่อยครับ โอเค ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับเหรอ
ไหนอะอีกอันหนึ่งอะ
เลขอะไรครับพี่
หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
อืมอะไรนะ
ตัวเดียวเองเหรอ
อืมเอาสองตัวเลยเหรอ
สองตัวสิ
อืมอะไรนะ
คุยกันเองนะ
พอแล้วต้องเอาสองตัว
เข้าไหมครับ
เราจะเอาไหมล่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคครับก็แล้วครับ
คนละครึ่งกับพี่ไหมล่ะ เอาไหม ตัวท้ายแล้วน่ะ
นึกว่าสองตัว
คนละครึ่งไหมตัวท้าย
ไม่เอาอ่ะ
พี่ชายพี่ชาย
อืม
ผมลืมบอกนะว่าไอ้มอไซค์อ่ะมันมีคนมาซื้อผมไปก่อนพี่อ่ะ
โอเคครับโอเคไม่เป็นไร
ครับผม
ผมหมดพอดีเลยนี่หว่า
อืม
ไม่เป็นไรนะ
อะไรอะอยู่ๆก็ อยู่ๆก็หมด
โหเสียดายมากเลยอ่ะทำไมมันหมดอ่ะ
เหรอ
เสียดายจังเลยว่าจะซื้อให้อีกตัว จะได้ครบครบ
อืม หนูอยากฉีดยาเอาหมอไม่อยู่ นอนเตียงก็ได้
ไปนอนเตียงกัน ไปกี่โมงเนี่ยวันนี้อืม
ไปแล้ว
จะไปแล้วเหรอ
รอพี่อยู่นั่นแหละจะไปตั้งนานแล้วตอนแรกว่าจะไปแล้ว
ขี้โม้ปะเนี่ย
จริงจะไปแล้วจริงๆเพราะตำรวจก็ไม่มีงับล้างก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำอะไร
อันนี้คือรอพี่อยู่เหรอ
อืมรอพี่
น่ารักจัง
เปล่าไม่ได้รอ
ฮะ
เมื่อพี่บอกพี่ไปอยู่กับคนอื่นอ่ะก็เลยมาหาหนูช้า
เออ ใครใครบอกไปอยู่กับคนอื่น
เพื่อนพี่บอกว่าพี่ไปหาคนอื่นดูพี่นั้นหนูตีหนึ่งแต่ตีสองพี่ยังไม่มา
พี่อ่ะ พี่อ่ะซ้อมเสร็จตีหนึ่งครึ่ง ใช่ไหมล่ะ เสร็จปุ๊บ พี่นั่งเล่นเทนนิ่งกับไอ้บ๊อบกับไอ้ไฮ แล้วก็ไอ้เทลยันตีสองยี่สิบ
พี่ก็ลืม พี่ก็ลืมเตียพี่นัดเตียไว้ตีหนึ่ง
พี่อ่ะ พี่อะบอกแล้วว่าแบบ รีบเข้าเมืองนะแต่บ๊อบอะดุพี่
อ้าว
บอกว่าเข้าไปทำไมวะ เสียงแบบ
ใช่เหรอ
เสียงแบบแข็งๆอ่ะอืมพี่กลัว
ไอพี่มองอีกแล้ว
พี่กลัวพี่โดนรังแกอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวหนูสั่งตังพี่มองให้ ไอพี่มองนะไอพี่มอง อันนี้พี่ซื้อให้หนูเหรอ ขอบคุณนะคะ พี่ไม่เห็นใส่เลยหนูอุตส่าห์ให้
พี่ใส่แล้วเรามันไม่ขึ้นหรอ
ไม่ขึ้นอ่ะเพิ่งขึ้นน่ะ
แต่ขึ้นแล้วยัง
เพิ่งขึ้นน่ะ
ขึ้นยัง
เพิ่งจะถึง
ก็ความจริงเขาเป็นตำรวจ เขาก็น่าจะ
ยี่ ขาดตัวเดียว ดูแม่งทำหน้าดิ เนี่ยมองบนด้วย <laughs> เอ้าพี่ต่อยเร็วทำไม พี่ดูตัวตรงกลางอ่ะมันมองบนด้วย
ตัวไหน
มันมองบนอ่ะตัวข้างบนอ่ะ
ตัวไหนมองบน
ตัวตรงกลางข้างบนไงเดี๋ยวว่าตัวที่พี่มีอ่ะสวยเลยนะ ที่พี่หลอดมีอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวผู้หญิงก็เหมือนพี่ตัวผู้ชายก็เหมือนพี่ ตัวนั้นก็เหมือนพี่ ตัวนี้มาเหมือนพี่หมดเลยเนาะ
ตัวข้างหลังอ่ะ
ตัวข้างหลังเหมือนพี่ที่สุดเลยใส่แว่นแบบเป็ดเอ๋ออ่ะ
โอ้โห
เป็นเป็ดเอ๋อ อ้าวหนูเพิ่งลงเตียง ไอ้เออ
โอ้
ตบตามสนอง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ทำตามสนองอ่ะ ต้องเพิ่งนองเตียงเดียวทำรักลุงดื้อเขา
อุ๊ยอุ๊ย
ไปไหนล่ะ มานี่เลย ไปไหน มานี่เลย ขี้โกง
เพื่อนพี่ เพื่อนพี่ซีโร่
อุ๊ยพี่เพิ่งนอนเตียงมานิสัยไม่ดี
อ้าวที่พี่ยังทำเร็วเลย
แขนสั้น นี่ไง หนึ่งหมัดเท่ากัน
ไอเออขึ้นรถแล้ว ไอเดือ เออขึ้นรถดี ไอเดือ ดึงรถ ดึงรถ เร็วดึงดึง ดึงรถ ดอกเล่มไปหน่อยเดียว ดอกเล่มเฉยๆคอหักคอหักเป็นบาทูเลย แค่หยอดเล่มเลยอยู่ข้างลง เร็ว ลุง มานี่มาตุ๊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 นี่นะ ไอ้เอ๋อ ไอ้เอ๋อมานี่มาเออ เออขึ้นรถ
โอ้เรียกเป็นหมาเลย เป็นหมาเลย
เออ
โอ้
เออ ไม่เชื่องเลย
มีกระดูกนี่ใช่แล้วนะ
ไม่เชื่องว่ะ เร็วมานี่ ครึ่ง ก็เรียกดีๆไม่มาเผื่อเรียกแบบนั้นแล้วจะมา
ไปไหนเราจะไปไหนต่อ
วิหนูมีตังค์
เรียกมันหมาเลย มีเงินไหม
อันนี้หนูชนนี่บัมมันระเบิดปะ
ปั๊มมันไม่ระเบิดเนี่ย
พี่รถเดียวหายอะรถสี่ที่เดียวขับมาที่ลานอะ ทำไงดีอะ
ใครขาย
รถสี่อะ
ทำไมอ่ะหายเหรอ
อืม
ใครเอาไปอ่ะ
ไม่รู้ที่เดียวจอดไว้หนูไปเล่นแดดอกอ่ะ เดียวกลับมารถเราหายเลย
คือใครอ่ะเมื่อกี้ปั่นจักรยานอยู่คนเดียวเพี้ยนนะเปล่าวะ
พี่ดูข้างบนนี่มีทางอะไรก็ไม่รู้
พรุ่งนี้มีแข่งรถลงหรือยัง
โดนอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แข่งรถเนี่ย
แข่งเปล่า แข่งเปล่า
ไม่มาเอาครับ
มา ชื่ออะไรน่ะ
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมินครับ
มิ้งเหรอ
มินครับมิน
ชื่อมิ้งเหรอ
มินครับมิน
มีแดงไหมคะ
มีครับ
ไม่มีแดงเหรอ
ใช่ครับ
มาทำอะไรคนเดียวคะเนี่ย
จะไปหาเพื่อนครับ
อ๋อโอเคนะ
ครับ
ควักปืนทำไม
หึไม่มีอะไร ที่ควักเล็งเฉย
วิหนูอยากถักเปีย หนูอยากทำผมถัดเปีย ถัดเปียสอนข้าง
ๆไหน
แบบที่หนูทำ ไอ้ด้า ผมถักเปียต่างประเทศผมไหนแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ ที่มันสั้นๆน่ะ ถักเปียมันน่ารักดีอ่ะเดวชอบ มันมีป่ะที่เนี่ย พี่รออยู่ไหม
อยู่
อันนี้เปียสั้นปะ หรือมันยาว
เปียยาว
อ๋อ อันนี้อ่ะ
เปียยาว
เนี่ย
ยาว
โอ้ยเห็นมีเลย
มันไม่มีเปียสั้นหรือเปล่า
อ๋อ
มีแต่เปียยาวทั้งนั้นเลยน่ะ
อันนี้น่ารักไหม
ไหน
อืม
เออ ตรงนี้ก็เออ อันนี้ก็เออ เออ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 
ไม่น่าใช่ทรงนะ ไม่น่าใช่ทรงนะ วิน่ารักอ่ะดูดิ
เออ
ยี่
เอยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
ไม่เอาอ่ะอายเขา
<laughs> อายทำไม
อันนี้ยาวมะ ยาวนี่ก็ยาว
ยาว ได้
น่ะ
นี่ก็ยาว
เซนว่ะ อันนี้ ยาว ยาว พี่หลอกอันเนี้ย โอเค ขอบคุณสำหรับทั้งตอน ทำไมผมที่นี่มันมีซ้ำกันด้วยอ่ะ พี่หลอดอันนี้ยาวไหมอ่ะ ดูเองก็ได้ยาว วิแต่น่ารัก วิน่ารักเนอะ พี่หลอดอันเนี้ยยาวปะ
ยาว
วิ อันนี้มันอยู่ข้างในเหรอเปีย พี่อันนี้เปียอะไรอ่ะ พี่เปล่า
เปียยาว อันนี้ก็ยาว
น่า
อันนี้สั้น
นี่อันนี้เดี๋ยวนึงถอดก่อน ใช่อันนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้เปล่าวะ
ใช่ใช่อันนี้
อาฮะ น่ารักอ่ะเดียวชอบ
<laughs>
เย้
เย่ เราเคยเห็นข้างบนนะยัง
หืม
เคยเห็นข้างบนยัง
ไม่เคยขึ้นไปได้เหรอ
ขึ้นไปได้
ขึ้นไปไงอ่ะ
ปีนเกาะมันคือเกาะใหม่
ปีนไง ไม่เคยปีนก่อน
ปีนเกาะไหม
ปีนไม่เป็นพี่ก็เห็นว่าเดวทำไม่ได้
ทำได้ ที่ว่าเราทำได้
ไม่ได้ มาไปพัดกัน
อือ
หน่อยทำไม พี่หลอดเดวเดวิหน้าร้านไหมทำผมเนี่ย
มีความสุขอะส น่ารัก น่ารักทุกทรงแหละ มีความสุขอะสิ
มีความสุขอะไรมั่ว
ปลาฉลาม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  ปลาฉลาม
อ๋อ
มาดูปลาฉลามสิ
น่ารักนะ
นั่นดูดิน่ะทรงผมใหม่คนน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะดูดิ
นี่ดิที่พี่ถ่ายไปอ่ะน่ารักมากเลย
ฮะ อะไรเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวไม่ใช่ดูปลาฉลาม
โอ้ เหมือนสาวแบบว่า เด็กเลย
<laughs>
เหมือนแบบพวกเด็กแบบประถมอ่ะ เด็กเอ๋ออ่ะ
เอา พี่เดียวไอเอ๋อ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 
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เออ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 
ไอเอ๋อไอเอ๋อไอเอ๋อ
เออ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 
พี่ น่ารักน่ารักอ่ะ แต่หน้าม้ามันตลดเนาะ
ไม่ตลก
ไม่ตลดเหรอ
ใช่หน้ามันมันก็ปกตินะ อยู่บนคิ้วนิดนึง
ไม่ตลดก็ไม่ตลด
อือ
พี่ไว้ขึ้นไปไงอ่ะเดี๋ยวอยากขึ้นเป็นบ้าน แล้วแต่ท่านจะไม่ตอด
ที่ไปพักแล้วนะ
โอเคค่ะฝันดีค่ะหนูร้อนหนูหิวหนูอยากกินไอติมขอไอติมหน่อย
เอาไปพักยังเนี่ย
ขอไอติมสองแก้มหนึ่งขอไอติม ขอไอติมขอโบนะ
พี่ว่านะ เราเนี่ยใช่แน่ๆเลย
ใช่อะไร ใช่เนื้อคู่เหรอ
แล้วเป็นหึ
เป็นเนื้อคู่เหรอ
เอาเนื้อคู่ไหมล่ะ
ไหน ไม่เอาเนื้อสองอัน
เนื้อคู่
เคยเล่นแล้ว
อือหือ เล่นแล้วก็เล่นอีก ก็ที่พี่ดูนะ
โรคจิตเนื้อคู่
พี่ว่าเราเป็นชัวร์เลย
นี่ เดว่าเอาไว้ชดาออกนี่มันดูน่ารักกว่า ชดานั้นเอาไปขายดี
<laughs>
ไอตัวโซชดา เนาะ
ขายทิ้งก็ได้นะ มันใส่มันดูไม่เข้าอะไรนอกจากชุดไทยอ่ะ
นอกจากเดวใส่ชุดไทยอ่ะมันถึงเด้าพอใส่เอาชุดแบบนี้นางชดามันไม่เด้าเลยอ่ะ
ไม่เข้าเท่าไหร่ เราไปพักยัง
ไปเดี๋ยวไปแล้วค่ะ
หึ โอเคครับ พักผ่อนเยอะๆเลยนะ
ครับ โอเคนะ
โอเคครับ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลืมอะไรหรือเปล่า
ฝันดีนะ
ฝันดีครับ แล้วเจอกันนะครับ
ไหนจุ๊กจุ๊กหนูล่ะ
จุ๊บจุ๊บหรอ
เออ จุ๊กจุ๊กอ่ะ
มามา เอากี่ที
เอาทีเดียวพอ ฮะ ฮะ